ลุกขึ้นสู่ความงามทั่วแดนดิน บินบินบินปีกลายพลอยลั่นน้อย ลม แต้มโลกมนให้พ้นเศร้าระงม บินเหนือปัก ตมมากมายพลายพนา เราคือผีเสื้อน้อยมีวิญญาณนักสู้ คอยมารวมหมู่เพิ่มพลังชีวิตชีวา อดทนต่อสิ่งบีบคั้น อดกลั้นอุปสรรคนานา ด้านลมห่มฟ้า ด้นหาเส้นทางใฝ่ฝัน
อ้าวลองฟังอีกกันหนึ่งว่าด้วย นาจริยวัตรของจัมเปยะนะจัมเปยกะนคราชทีนี้นะ ข้อที่สิบสามอีกเรื่องหนึ่ง ในการเมื่อเราเป็นพญานาคชื่อ จัมเปยกะมีฤทธิ์มากแม้ในการนั้นมีฤทธิ์มากด้วยนะพญานาคมีฤทธิ์มากด้วย เราเป็นผู้ประพฤติธรรมเพียบพร้อมด้วยศีลวัด ก็คือไม่ทำร้ายใคร นะมีแต่เมตตาอุเบกขาไม่ทำร้ายใคร หมองูได้จับเราผู้ประพฤติธรรม รักษาอุโบสถให้ให้เล่นรำอยู่ในอยู่ที่ใกล้ประตูพระราชวังหมองูนั้นคิดเอาสีเช่นใดคือสีเขียวสีเหลือง หรือ สีแดงเราย่อมเปลี่ยนไปตามจิตของเขา คืออ้าวจะเอาสีใดก็เปลี่ยนไปตามจิตของเขาได้แปลงกายให้เหมือนที่เขาคิดเราได้ทำน้ำให้เป็นบกบ้างได้ทำบกให้เป็นให้เป็นน้ำคือทำได้ ถ้าเราและ นะถ้าและเราโกรธเคืองต่อหมองูนั้นก็พึงทำให้เขาเป็นเถ้าโดยฉับพลันว่างั้นนะ จะพ่นไฟใส่ทำให้เป็นขี้เถ้าโดยฉับพลันนี่ได้ทันทีเลยตายทันทีเลยนะ ถ้าเราจะฆ่าเขานี่ทันทีเลยว่างั้นนะมีฤทธิ์ขนาดนั้นเลย มีฤทธิ์มากขนาดนั้น ถ้าเราจะเป็นไปตามอำนาจจิต เราก็จะเสื่อมจากศีลว่างั้นนะ ถ้าเราจะเอาแต่ตามใจตัวเองเนี่ยตามใจกิเลสของเราเนี่ยนะ จิตแหมอยากฆ่ามันเหลือเกินไว้อันนี้นะนะมัน มันมาทำลายเราเหลือเกินนะมาเล่นงานเราเหลือเกินมันเห็นแก่ตัวเหลือเกินมันไม่ดูดำดูดีเราเลยนะฆ่ามันซะเลยดีไหมเนี่ยนะนะ นะถ้าเราจะเป็นไปตามอำนาจจิตเราคืออำนาจจิตกิเลสของเรานะโอ้ยใครจะยอมให้ใครข่มเหงใช่ไหม ถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยไม่ยอมให้ใครข่มเหงแล้วขอ เอามันตายก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราจะเป็นไปตามอำนาจจิตเราก็จะเสื่อมจากศีลว่างั้นคือคือ รู้เลยว่าถ้าเป็นกิเลสสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหเชือดมันเลยฆ่ามันเลยแล้วทำไม่ดีแต่มันเลยแล้วอันนี้นะอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็โลภโกรธหลงเข้าไปเลย เมื่อเราเสื่อมจากศีล ประโยชน์อันสูงสุดจะไม่สำเร็จโอ้เห็นไหมเห็นไหมท่านมีพระปัญญาที่คุณเนี่ย ถ้าเราเสื่อมจากศีลประโยชน์อันสูงสุดจะไม่สำเร็จ นี่แหละประโยชน์ตนประโยชน์ท่านที่สูงที่สุดเนี่ย ความพ้นทุกข์ ความเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านที่สูงที่สุดจะไม่สำเร็จความพ้นทุกข์ความได้ใน โอ้โหวิบากดีที่ดีเยี่ยมที่สุดเลยทั้งพ้นทุกข์ทั้งวิบากดีที่ดีเยี่ยมที่สุดทั้งปัญญาที่สมบูรณ์แบบที่สุดทั้งองค์ประกอบต่างๆที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่จะเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านสูงสุดใน ชีวิตของมนุษย์ที่จะเกิดขึ้นมาได้หนึ่งอัตภาพหนึ่งชีวิต ที่บำเพ็ญไปประเสริฐสูงสุดจนเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเนี่ยจะไม่สำเร็จ องค์ประกอบดีๆสูงที่สุดจะไม่สำเร็จ ความพ้นทุกข์ปัญญาในการพาคนอื่นพ้นทุกข์องค์ประกอบดีๆที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อตนเองต่อผู้อื่นจะไม่สำเร็จ กายของเรานี้จงแตกไป จงกระจัดกระจายอยู่ณ นะอยู่ณที่นี้เหมือนแกลบกระจัดกระจายอยู่ อยู่ก็ตามเถิดเราจะไม่ทำลายศีลชะนี้แหละว่างั้นนะโอ้นะ เนี่ย เสียชีพอย่าเสียศีล วันนี้เนี่ยเน้นประเด็นนี้อย่างเดียวแล้วนะ นะ เอ๊ะฟังแล้วนี่ใครสงสัยอะไรไหมเนี่ยฮะ ฟังแล้วเข้าใจไหม อ่าไหนใครเข้าใจขอดูมือหน่อยสิโอ้ใช้ได้ใช้ได้โอ้ทำไมเก่งอย่างนี้นะ ทำไมเก่งอย่างนี้ <laughs> ดีจังเลยนะ ดีนะ นี่แหละเสียชีพอย่าเสียศีล นะกิเลสหยาบกลางละเอียดลดละเลิกไป นะลดละเลิกไปอย่าให้มันผิดศีลเด็ดขาด นะนี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์รู้คุณค่า ว่าศีลนี่แหละประเสริฐที่สุดไม่มีอะไรประเสริฐกว่านี้หรอก ศีล ที่มีปัญญา เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งนี่แหละประเสริฐที่สุดเลย นะปฏิบัติเพิ่มไปจากศีลห้าศีลแปดศีลสิบจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีล เอาให้ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ไปเลย นะนี่แหละมีค่าที่สุดเลย นะ <coughs> เอาละนะเอออาจารย์อ่านย้ำซ้ำทวนคุณค่าของศีลหน่อยเนาะ ย้ำซ้ำทวนคุณค่าของศีล ในพระไตรปิฎกเล่มที่ เก้า ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะ พระพุทธเจ้าถึงให้คุณค่าของศีลที่ยิ่งใหญ่มาก นะ สุขใจเหลือผีเสื้อขยับปีกบิน โบกโบยบินเหินไปด้วยใจเมตตา ปีกบางๆสดสวยสูงค่า